วันนี้มีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนสิงหาคมออกมาค่ะ
อยู่ที่
อยู่ที่ระดับ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ค่ะ ปรับตัวลดลงจาก แปดสิบเก้าจุดสาม ในเดือนกรกฎาคม
อือฮึ
ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมอะค่ะ อาจารย์แปลให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยว่า
ก็ไม่เขาเขา
วัดอะไร
ไม่เขาก็ไปถามคนในภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
ว่าเออมองไปข้างหน้าเป็นยังไงก็คล้ายๆกับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคแหละ
ค่ะ
คราวนี้ของเรามันก็ต้องไปดูเป็น sector ไหน sector sector รถยนต์เนี่ยมันมีปัญหาจริงๆยอดขายรถยนต์มันลดลงคนในกลุ่มนี้เขาก็ต้องมองไม่ค่อยดีอ่ะต้นทุนผลิตสูงค่าไฟฟ้าวัตถุดิบอะไรพวกนี้ความกังวลของเขาในภาคอุตสาหกรรมมันก็สะท้อนเป็นดัชนีความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรม
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตัวแปรเราก็เห็นอยู่การแข่งขันกับสินค้าราคาถูกจากเมืองจีนที่ทะลักเข้ามาก็ทำให้ผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อย happy
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันต้นทุนวัตถุดิบแพงขึ้นอาจจะมีเรื่องของค่าแรงอาจจะมีเรื่องของค่าไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะ
อืม
คือมันก็เป็นเป็น sentiment index